สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้ครับเราพาไปดูสีสันอาชีพจากผลพวงของสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่ยืดเยื้อมาปีกว่าทำให้หลายคนต้องปรับเปลี่ยนจากอาชีพหลักมาหาอาชีพเสริมและอาชีพใหม่ เพื่อความอยู่รอดนะครับ และบางคนก็สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างรายได้จากอาชีพใหม่มากกว่าอาชีพเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ เช่นนายเจษฎาทองกรดครับอายุ32ปีซึ่งเดิมเป็นนักร้องและแดนเซอร์ประจำอยู่ที่สถานบันเทิงบ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับเมืองท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซีย ได้เงินเดือนก็เดือนละ 15,000 บาทครับแต่หลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้สถานบันเทิงต้องปิดตัวชั่วคราวและก็ต้องตกงานครับสุดท้ายครับก็ลองหันมาเปิดร้านขายน้ำมะพร้าวปั่นนมสดและร้านส้มตำชื่อว่าร้านเจตำคำเมืองครับที่บ้านเกิดในพื้นที่บ้านการใหญ่หรือว่าคลองเคียนหมู่ที่14ถนนสายรัตภูมิวัดทุ่งมะขามในตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับโดยร่วมกับเพื่อนสนิทที่เป็นแดนเซอร์อยู่ด้วยกันครับและกลายมาเป็นมือตำส้มตำมือหนึ่งของร้านไปแล้วครับ เปิดมาได้ประมาณปีกว่าแล้วครับผลตอบรับนี่ดีเกินคาดเลยครับขายได้วันละ 5,000 ถึง 6,000 บาทและรับเงินสดทุกๆวันเลยครับต่างจากอาชีพนักร้องและก็แดนเซอร์ที่เคยทำซึ่งรับเป็นเงินเดือนนะครับและยังรับหลานมาทำงานช่วยที่ร้านด้วย2คนนะครับช่วยกันทำ ภายในครอบครัวนี่แหละครับและที่ร้านก็เป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับเมนูก็มีหลากหลายครับโดยส้มตำมีกว่า40เมนูเลยครับราคาตั้งแต่ 40-80 บาทมีทั้งลาบไก่ย่างแหนมย่างลูกชิ้นย่างน้ำมะพร้าวปั่นนมสดและก็เครื่องดื่มต่างๆครับมีลูกค้าในหมู่บ้านทั้งมาซื้อที่หน้าร้านโทรมาสั่งทางโทรศัพท์และก็ผ่านแอปรวมทั้งมีบริการ Delivery ส่งถึงบ้านเลยครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ นายเจษฎาครับ บอกถึงที่มาที่ไปของร้านน้ำปั่นและก็ร้านส้มตำร้านนี้นะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับรวมถึงเสียงของแม่นะครับที่ดีใจมากที่ลูกชายกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปทำงานที่อื่นแล้วครับ
แล้วเป็นไง คิดพอตอนนี้พอเราขายได้อย่างนี้แล้วเราอยากจะมีความคิดว่าอยากจะเป็น กลับมาเป็นอาชีพแดนเซอร์อีกไหม
ก็อาชีพแดนเซอร์จริงๆแล้วก็ ทำมานานแล้วก็มันก็มีมันก็สนุกมันคนละแบบกันนะครับ
ครับ
ในกับการค้าขายแต่ก็ถ้าเหมือนค้าขายมันเหมือนจะว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวไปเลยมันก็
ครับ
อยากจะหยุดอยากจะอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครบังคับเราเราต้องบังคับตัวเอง
อ๋อ คือตอนนี้คือกะว่าถ้าหากว่ามันดีไปเรื่อยๆก็คงจะไม่กลับไปทำอาชีพแดนเซอร์เลยไหมค้าขายอย่างเดียว
ใช่ครับ ด้วย อายุงานแล้วก็ด้วยอายุเราด้วย <chuckles> มันก็แก่ขึ้นทุกวันนะครับมันก็ต้องหาอะไรที่ว่ายั่งยืนกับเราอย่างเงี้ยครับ
ปลื้มใจในตัวลูก ได้กลับมาอยู่กับแม่
อ๋อ คือคุณแม่เองก็ดีใจนะที่ว่าลูกได้กลับมาอยู่บ้าน
จ้า
คืออยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเป็นไงพอลูกทำมาค้าขายอย่างนี้มัน
ก็ช่วยล้างจานช่วยซ้ำมันเนี่ย
แม่ก็ดีใจนะ
ค่ะ ใจลูก
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นครับก็ลองแวะไปชิมแวะไปซื้อมาทานกันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ครับ